นะครับผม มากราบนมัสการองค์ท้าวเวสสุวรรณโณ วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะ พาไปดูรอบๆองค์ท่านนะครับ
ถ่ายข้างๆหน่อยดิ เออ มือไม้อะเออ
<laughs> เดี๋ยว
มองแม่นี่ มองยายเล็กแล้ว
ไปครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆ
ยกไข่เลย
ไม่เย็นแล้วเขาไม่เอาอ่ะเอาแฝงไว้
นี้จะเป็นจุดธูปเลขมงคลท้าวเวสสุวรรณนะครับ
เนี่ยตะกี้หมุนให้อีก 2.3อ่ะ
วัดจุฬามณีนะครับ
อีกรูปหนึ่งขออีกนิดนึง ขออีกแป๊บนึงนะครับ
โทษนะครับ ครับครับ โทษนะครับ
จ้า
โทษนะครับ
หนึ่ง สอง รูปหนึ่ง
ตรงนี้สวยมากเลย
ได้สามคน
สาธุสาธุด้วยกันนะครับผม สำหรับ แฟนคลับ FC Mos Amazing นะครับ ช่อง YouTube นะครับ เราจะพาไปดู จุดอื่นนะครับ นี่ก็สวยนะครับผม ถ่ายใกล้ๆเลยครับผม เป็นดอกกุหลาบสีแดงทั้งหมดเลยนะครับ
จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งปัจจุบันมีพระครูโสภิตวิริยาภรณ์หลวงพ่อ ท่านเจ้าคณะอำเภออัมพวาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีองค์ปัจจุบัน เมื่อท่านเดินเข้ามาในวัดจะต้องผ่านลูกนิมิตซึ่งหลวงพ่ออิฐได้นำลูกนิมิตออกมาให้ทุกท่านปิดทองเป็นครั้งแรกในรอบ 35 ปีอีกด้วย ภายในวัดจุฬามณีก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่ให้ทุกท่านมากราบไหว้ โดยมีอุโบสถจตุรมุขอันสวยงามของวัดจุฬามณี ภายในมีพระประธาน พระพุทธโสรส
วันนี้คนก็หลั่งไหลกันมา เรื่อยๆนะครับ
มีอุโบสถทำด้วยหินบดจาก
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ไม่น้อยนะครับ ที่จอดรถก็จอดได้เพียงพออยู่ครับ สำหรับวัดจุฬามณีนะครับ
ภายในวิหารก็จะมีพระประธานซึ่งมีอายุกว่า โดยหลวงพ่ออิฐได้บูรณะ
แล้วเราจะพาไปปิดทอง ไม่ค่อยอยากโฟกัสที่ผู้คนที่มากราบไหว้เท่าไหร่นะครับ เรื่องของ PDPA กฎหมายที่เขา คุ้มครองการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลด้วย ก็เลยไม่ค่อยแบบโฟกัสไปที่ผู้คนเท่าไหร่นะครับ
เรียกว่า ท้าวเวสสุวรรณทรงมาสู่เทพ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2532 รวมถึง
สวยมากครับ
ท้าวเวสสุวรรณปางยักษ์เรียกว่า ท้าวเวสสุวรรณจันทมหากาญจนา และปางเทพเรียก เทพบุตรสุตเทพหรือท้าวกุเวรเทพ เมื่อท่านเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีทั้งสามปาง ขอให้ท่านตั้งใจอธิษฐาน และในส่วนการกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณจุดที่สอง เป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่อยู่หลังอุโบสถซึ่งสูง 5 เมตร 54 เซนติเมตร บริเวณนั้นก็จะมีท้าวเวสสุวรรณหลายองค์
นี่จะเป็น
ที่เรียกว่าเมืองแห่งเทพวัดจุฬา
โบสถ์นะครับ
ขอให้ท่านไปกราบไหว้ขอพรขอความสงบสมปรารถนา สำหรับวัดจุฬามณีก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย
อันนี้เราจะเดินมาโซนด้านหน้าที่
อยากให้ท่านได้ปิดทององค์
ผู้คน กราบไหว้นมัสการองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ที่บริเวณศาลาหลวงปู่เอื้อ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาไปกราบไหว้ราหูทรงคุด และยังมีองค์พระเจ้าตากสินมหาราช
จะเป็นจุดที่ผู้คนเยอะๆนะครับผม
พระนเรศวรมหาราชเจ้าแม่กวนอิม รวมไปถึงเทพเจ้านาจาอยู่หน้าท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ด้วย ทางวัดจุฬามณีฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อกันด้วยนะครับ ว่าทางวัดจุฬามณี ได้ยกเลิกการจุดประทัดแล้ว โดยท่านพระครูโสภิตวิทยาภรณ์หลวงพ่ออิฐ ได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องสิ่งแวดล้อมมลพิษทางอากาศและทางเสียง และที่สำคัญคือการสิ้นเปลือง จึงได้เปลี่ยนจากการถวายประทัดเป็นข้าวสารน้ำดื่มแทน
อันนี้เป็นที่จุด
เพื่อเป็นการต่อยอดบุญเป็นทานบารมีสำหรับท่าน
ธูป เลข มงคลเสี่ยงดวงนะครับ
ทางวัดจุฬามณี
ใครได้เลขอะไรแล้วแต่
เป็นศูนย์กลางรวบรวมข้าวสารน้ำดื่มของท่าน
บุญบารมีที่เราทำมานะครับ
ไปมอบให้กับผู้ยากไร้ตามชายแดน
ก็อธิษฐานต่อองค์
ตามโรงเรียนต่างๆที่ขาดแคลน
ท้าวเวสสุวรรณ
ตามชุมชนต่างๆที่เดือดร้อน
ให้ได้
ถือได้ว่าเป็นทานบารมีสำหรับตัวท่านและครอบครัวท่านด้วย
โชคได้ลาภ ได้เงินได้ทอง ได้ปลดหนี้ปลดสินปีใหม่นี้เฮงๆรวยๆทุกคนครับ
จึงฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันด้วยนะครับ ส่วนท่านใดประสงค์จะปิดทององค์ท้าวเวสสุวรรณ เชิญได้ที่บริเวณศาลาเล็กข้างอุโบสถ ซึ่งหลวงพ่ออิฐได้อนุญาตให้นำองค์จำลองสูง1 เมตร 80 เซนติเมตร
ไปครับเดี๋ยวพาไปดู
ทั้งหน้าเตี้ยและหน้ายักษ์
จุดแรกนะครับที่เราเข้าวัดมานะครับ
มาให้ท่านได้ปิดทอง เพื่อเป็นสิริมงคลกับท่านและครอบครัวอีกด้วยครับ
อันนี้ใส่ไม้เชฟฟี่ก็เลยจะภาพ
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
สั้นๆหน่อยนะครับผม
ขอให้ปู่คุ้มครอง พรใดที่ท่านได้ขอองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ และมีโชคมีลาภกลับไปด้วยทุกท่าน
แล้วเราจะเน้นภาพมุมสูงนะครับ
สา
จะไม่เน้นถ่ายผู้
ธุ
โทษนะครับ
ไปมีอีก
อันนี้เป็นจุดแรกนะครับ ที่เราเข้าวัดมา
ใครไหว้เสร็จเรียบร้อยจะร่วมบุญกับทางวัดก็เรียนเชิญที่กองอำนวยการได้เลย นะแล้วแต่ท่านจะทำบุญเลยนะแล้วก็ทางวัดก็จะมีวัตถุมงคลนะครับมอบให้กับ ท่านด้วยนะเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับวัตถุมงคลของวัดก็จะ
มีเจ้าหน้าที่คอยเก็บ ธูปเก็บดอกไม้อยู่นะครับ
ผ่านพิธีพุทธาภิเษกไม่ต่ำกว่า3รอบแล้วทำบุญ50 บาท60 บาทก็จะได้คาถาเรียกทรัพย์นะฮะหรือคาถาท้าวเวสสุวรรณ
เป็นจุดวางดอกไม้นะ
ใส่หลังเคสโทรศัพท์นะครับหรือ
พุทธคาโม
น้ำ
กระเป๋าสตางค์
ละโภติสะ
แดงดอกกุหลาบ
ได้เลย นะทำบุญ100 บาทเรา
คาโม
ดอกกุหลาบ 9
ก็จะมีให้เลือก
ละโภ
ดอกธูป 9ดอกนะ
เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่น
ทีกายโยกายังยา
พรปีใหม่เป็นเนื้อผงนะครับข้างหน้าเป็นองค์หลวงพ่อโสธร
เทวานังปิยสังคิตวา
ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี
นี่จะเป็นด้านหน้านะ
ยมม
นะแล้วก็มีผ้ายันผืนละ
ราชาโน
ทำบุญ 100 บาท
ท้าวเวสสุวรรณโน
รับผ้ายัน
มรณังสุขัง
เลือกได้ด้วยนะครับเลือกได้ด้วย
อหังสุขโต
นะส่วน 300 บาทนะครับ
นะโม พุทธายะ
300 บาทก็จะเป็นเหรียญทรงจำปีเล็กนะฮะรุ่นเศรษฐีบางช้าง
ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกัง
เนื้อชนวนลมดำแล้วก็ทองแดงขัดเงา
ยักขะอันตา
แล้วก็มี number ให้ด้วยนะครับ
ปุริโต เวส
มี number ข้างหลังเหรียญเผื่อ
พุทธ พุทธังอรหังพุทโธ
ที่ปู่จะให้โชคกับท่าน
เดี๋ยวพาไปดูเลขนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโน
นะฮะ หรือไม่ทำบุญ 500 บาทนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับเป็นผ้ายันใส่
นะโม พุทธายะ
โอเค
กรอบปี57สีแดงนะครับสีแดงแรงฤทธิ์เป็นเอกลักษณ์ของทางวัดจุฬามณีโดยตรงเลย นะฮะ รวมไปถึง จำปีมีโชคนะครับท่านก็สามารถเลือกได้นะครับทำบุญ500 บาท เลือกได้จำปีมีโชคนะฮะ
ด้านหน้านะครับ
หรือว่าจะทำบุญ 1,000 บาทนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินแท้นะฮะ
วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม
ทรงจำปีเล็ก รุ่นเศรษฐีบางช้าง
ซึ่งปัจจุบันมี
หรือว่าจะเป็นกรอบใหญ่เลยพยันนะใส่กรอบ
พระครูโสภิตวิริยาภรณ์ หลวง
พาไปดู
สวยๆ
ท่านเจ้าคณะ
ตัวเลขกัน
นะครับเหรียญเนื้อคู่
อำเภออัมพวา ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีองค์ปัจจุบัน
เลขมงคลนะครับผม
แน่นอน
เมื่อท่านเดินเข้ามาในวัด
เฉพาะธูปเศรษฐี
จะต้องผ่านลูกนิมิต
ธูปตัวเลข
ซึ่งหลวงพ่ออิฐได้นำลูกนิมิตออกมาให้ทุกท่านปิดทองเป็นครั้งแรกในรอบ35
เอาเลยครับอยากได้เบอร์อะไร
ปีด้วย
ได้ด้วย
ภายในวัดจุฬามณี
595นี่ก็เลขสวยมากครับผม
ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่ให้ทุกท่านมากราบไหว้สักการะ
ออนไลน์นะครับ
โดยมีอุโบสถจตุรมุขอันสวยงามของวัดจุฬามณี
อันนี้กำลัง ธูปกำลังจะหมดนะครับเลขเลย
ภายในมีพระประธานพระนามว่าพระพุทธโสรสมุนี
82 ครับผม
พร้อมชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่พระประธาน คืออุโบสถปูด้วยหินสดจากเมืองการีประเทศปากีสถาน
อันนี้เขาเพิ่งจะจุดนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าเลขอะไร
จากนั้นก็มีวิหารพุทธโสภิตมุนี ภายในวิหารก็จะมีพระประธานที่มีอายุกว่า 200 ปี โดยหลวงพ่ออิฐได้บูรณะองค์ใหม่ จิตรกรรมภายในเป็นปูนปั้นมือ หรือปูนตามทั้งหมด ซึ่งวิจิตรสวยงามตามแบบโบราณ
ชอบนะครับหรือว่า
สถานที่ต่อไปที่ต้องไป
ก็
คือศาลาบูชา
ได้ตามความ
หรือศาลาหลวงพ่อเนื่อง
ที่
ซึ่งจะมีสรีระสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยของหลวงพ่อเนื่องโชติโก อดีตเจ้าอาวาสวัดจุฬามณี อยู่ในโรงแก้วบนศาลาทรงไทยไม้สักทองรวมรักปิดทองลายรดน้ำมีความงดงามตระการตามาก
ช้ามากเลยนะครับ
รวมไปถึงท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณีทั้งสองจุด
ใจเย็นๆนะครับ โชคลาภ
จุดแรกหน้าวิหารแก้วหรือศาลาทรงไทยสีแดง
จะเห็นแล้วนะครับ
ที่มีต้นกำเนิดองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์แรกของวัดจุฬามณี
82ครับ 82
ปางปก เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณพรหมาสุจิเทพ
น่าจะเป็น 827นะครับ
สร้างเมื่อปีพุทธศักราช
ใช่ไหมเอ่ย
2532 รวมไปถึง ท้าวเวสสุวรรณปางยักษ์เรียกว่า
เห็นไหมครับ
ท้าวเวสสุวรรณจตุมหาราชิกา
อันนี้เพิ่งจะจุดนะครับ
และปางเทพเรียกว่าเทพบุตรสุตเทพหรือท้าวกุเวรเทพบุตร เมื่อท่านเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีทั้งสามปาง ขอให้ท่านตั้งใจอธิษฐานให้ดี และในส่วนการกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณจุดที่สอง
นั่นไงก็มีนะ
เป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่
824หรือเปล่า
นี่ไงใช่
อยู่หลังอุโบสถซึ่งสูง5 เมตร 54 เซนติเมตร
ของพี่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อโอเค
บริเวณนั้นก็จะมีท้าวเวสสุวรรณหลายองค์เลยที่เรียกว่าเมืองแห่งเทพวัดจุฬา ขอให้ท่านไปกราบไหว้ขอพรขอความสำเร็จสมความปรารถนา
น่าจะเป็น 824
สำหรับวัดจุฬามณี
เลข 4
ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย
ใช่ไหม เลข 4
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองดูชัด
อยากจะให้ท่านไปปิดทององค์พระพิฆเนศที่อยู่บริเวณศาลาหลวงปู่มั่ว ถ้าเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตา ไปกราบไหว้ราหูทรงพุทธ และยังมีองค์พระเจ้าตากสินมหาราชพระนเรศวรมหาราชเจ้าแม่กวนอิม รวมไปถึงเทพเจ้านาจาอยู่หน้าท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ด้วย ทางวัดจุฬามณีฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อด้วยนะครับ ว่าทางวัดจุฬามณีได้ยกเลิกการจุดประทัดแล้ว โดยท่านพระครูโสภิตวิทยาภรณ์หลวงพ่ออิฐ
4พี่ 824
ได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องสิ่งแวดล้อม
824 นะครับ
มลพิษทางอากาศและทางเสียง และที่สำคัญคือการสิ้นเปลือง จึงได้เปลี่ยนจากการถวายประทัดเป็นข้าวสารน้ำดื่มแทน
โอเค
เพื่อเป็นการต่อยอดบุญเป็นทานบารมีสำหรับท่าน
เราจะไปดูจุดอื่นมั่งนะครับ
ทางวัดจุฬามณี
อันนี้จะเป็น
เป็นศูนย์กลางรวบรวมข้าวสารน้ำดื่มของท่าน
จุดเทียนตามวันเกิด
ไปมอบให้กับผู้ยากไร้ตามชายแดนตามโรงเรียนต่างๆที่ขาดแคลน
มีหลายสีเลยนะครับ อันนี้จุดตามวันเกิดหรือเปล่าพี่
ตามชุมชนต่างๆที่เดือดร้อน
ครับ
ถือได้ว่า
จุดตามวันเกิดเนาะ
เป็นทานบารมีสำหรับตัวท่านและครอบครัวท่านด้วย
วันเกิดนะครับวันเกิดวันอะไร
จึงฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันด้วยนะครับ
วันจันทร์สีเหลืองนะครับวันอังคารสีชมพูนะครับ
ส่วนท่านใด
วันพุธสีเขียวนะครับ
ประสงค์จะปิดทององค์ท้าวเวสสุวรรณ
วันพฤหัสก็สีส้ม
เชิญได้ที่บริเวณศาลาเล็กข้างอุโบสถ
วันศุกร์สีฟ้านะครับ
ซึ่งหลวงพ่ออิฐได้อนุญาตให้นำองค์จำลองสูง1 เมตร 80 เซนติเมตร
วันเสาร์สีม่วงนะครับวันอาทิตย์สีแดงเลยครับ
ทั้งหน้าเทพและหน้ายักษ์ มาให้ท่านได้ปิดทอง เพื่อเป็นสิริมงคลกับท่านและครอบครัวอีกด้วยครับ
สีที่องค์ท้าวเวสสุวรรณชอบเลยครับ สีแดงครับ
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอให้ปู่คุ้มครอง พรใดที่ท่านไปขอองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
เดี๋ยวเราจะไปดู
ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ และมีโชคมีลาภกลับไปด้วยทุกท่านสาธุ
ด้านหลังกันนะครับ
เลือกได้นะครับโชคนะครับหรือว่าจะทำบุญ1,000 บาทนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินแท้นะฮะ ตรงจำปีเล็ก ที่มีทองคำ หรือว่าจะเป็นกรอบใหญ่เลยพยัญชนะสามตัวตัวเลย นะฮะติดตัว ผ้ายันเกียร์5ตัวเด็ดแน่นอนเนาะเด็ดแน่นอนสีแดงแรงฤทธิ์ติดบ้านติดร้านค้าที่ทำงานนะครับค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองผ้ายัน
แกะสลักด้วยไม้นะครับ
นะครับสามารถทำบุญแล้วก็ รับวัตถุมงคลตรงนี้ไปได้ด้วยนะครับหรือท่านจะทำบุญมากกว่านี้ก็ตรงนี้มีเลือกเยอะแยะมากมายนะวัตถุมงคล
เราดู
ของทางวัดจุฬามณี
คาถากันบ้างนะครับคาถาที่กราบบูชานะครับ
ท่านใดนะครับทำบุญ 1,000 บาทก็
เป็น
สามารถเลือกได้นะครับที่กองบริการได้เลยตอนนี้ก็จะมีทำบุญที่ริมข้ามสะพานเป็นทางเข้าใหม่นะครับของวัดจุฬามณี
นี่นะครับ
ท่านสามารถที่จะเดินตรงเข้ามาที่กองบริการได้เลยนะครับมาชม วัตถุมงคลกันก่อนนะเป็นการทำบุญนะครับแล้วก็ได้วัตถุมงคล มอบกลับคืนไปติดตัวติดบ้านติดร้านค้าได้เลยเพื่อ เรื่องค้าขายเรื่องป้องกันภัยได้ทั้งหมดนะครับวัตถุมงคล
พุทธคาโมละเพพุตตัง
ของ วัดจุฬามณีนะครับ
ธนะกาโมละเพธนัง
ทำพิธีพุทธาภิเษก แบบ
อัตถิกายเยกายะยายะ
โบราณ ไม่ต่ำกว่า 3 รอบนะครับหรือว่า 3 พิธี
เทวานังปิยตังสุตวา
จะ นำออกมาให้ท่าน
อิติปิโสภควา
ได้นำไปบูชาที่บ้านนะครับ
ยม ราชาโน
ส่วนใครที่
ท้าวเวสสุวรรณโณ
จะทำบุญตักบาตรนะไม่ว่าจะ
มรณังสุขัง
อะไรแนะนำให้
อหังสุคโต
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
นะโมพุทธายะ
ขอให้ สบายใจ
ท้าวเวสสุวรรณโณ
ที่ให้บริการสามารถติดต่อได้
จาตุมหาราชิกา
ที่กองอำนวยการเช่นกันนะครับ
ยักขพันตาพัทภูริโต
ส่วนใครมองหาคู่ตัวเลขนะฮะ
เวสสะภุสะ
ตัวเลขหรือว่าคู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
พุทธังอรหังพุทโธ
นะครับสิ่ง
ท้าว
โอ
ศักดิ์สิทธิ์
เวสสุวรรณโณ
เคครับขอจบคลิป
นะโมพุทธายะ
นมัสการองค์ท้าวเวสสุวรรณโณ
เอามาแปรรูปนะครับ
วัดจุฬามณีจังหวัด
ให้ท่าน
สมุทรสงครามไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ
หาตัวเลขโชคลาภนะครับ เลข
ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ครับผม
นะฮะ
เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ
เป็นสีมืด
สำหรับ FC แล้วก็แฟนเพจ Mos Amazing YouTube นะครับ
สวัสดีนะครับ ที่เดินทางมา ได้เลยนะครับ
สามารถติดตาม Mos Amazing YouTube ได้
ท่านใดที่ต้องการ
ทุกครั้งเลยนะครับที่เราไลฟ์สดกันนะครับจะมี
วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม
เลขผลนะครับให้ทุกท่านได้ลุ้นเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันนะครับ
ปัจจุบันนี้ พระครูโสภิตวิริยาภรณ์ หลวงพ่ออิฐ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ท่านเจ้าคณะอำเภออัมพวา
ซึ่งท่านสามารถที่จะไปดู
ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดจุ
เกี่ยวกับ